โดนเสย
เออ มันจัดอีก
เอาไหนครับผู้
ดีเข้า X บวก อมตะ
แต่ว่าไปไว้เมย์ก็สบายดีนะ
อยู่แรงดี
มันเหลือมากกว่า ขวา ล่างขึ้นบน ข้าม
สองบอย
ขวาไปซ้าย
ข้าม ไลท์ปาร์ตี้ ด็อกหรือบอย ด็อก
พี เอส เข้า
ดี พี เอส X
เออ
บวกไลท์ปาร์ตี้ไลท์ปาร์ตี้
โอ้ยตอนนี้
เจ๋ข้ามที่อะไรนะกูจะหายเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยรอด
เด็ดวาย
กดยานะกดยานะ
เด็ดวาย
กดยานะ
สีฟ้าแถบตายหายข้ามยาว ไป
ยืนไม่แตก
ยืนไม่แตกยืนไม่แตก นั่งแตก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 ยืนไม่แตก
ยืนไม่แตก
ยืนไม่แตกยืนไม่แตก ต่อไปแตกหมด
นั่งแต่หัน
อันเลยมันครึ่งหลอดแล้ว
โอเคได้อีกทีนึงก่อนหัน แต่หันด้วย
หลบหลบด้วยนะไอพีเพชรหลบด้วยเจเจ
พอละ แทงบัฟ
อยู่ละปุ๊บปุ๊บ มองเอมองเอ ซ้ายบนขวาล่าง
ไปบนขวาล่าง
เจ็ดครับ
นาที
ตัดวาร์ปซ้ายซ้ายเซฟ
ข้าม
วาร์ปซ้ายซ้ายเซฟวาร์ปซ้ายล่างซ้ายซ้ายโอเคล่างซ้ายซ้าย
ล่างซ้ายซ้าย บนซ้ายแปดทิศ ทีพีเข้า ล่างซ้ายซ้ายบนซ้ายแปดทิศ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม
บนซ้ายแปดทิศไปเลขสอง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
อ๋อยังนี่หว่า
เสกบนไม่เคย
ตกใจหมด
ล่างซ้ายซ้ายบนก็ซ้าย
เล่นบนก่อนบนซ้ายแปดทิศ แต่แถวบอยอะไรรุ่น
เจ็บเลยนะ
เดี๋ยวบิลิเกตให้
แทงอยู่ออก
ต้อง
ทางที่
ดีเพสเข้าดีเพสเข้า
ทีพีเอสเข้าเข้าเป็น X เหมือนเดิมนะ
อืม
ทางฮิวเข้า
แล้วบวก save บวก save บวก save
บวก save บวก save บวก save
ก็ไม่ทันหรอก
X save
แล้วหมุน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 
ได้อยู่ปะ
อืมนั่นแหละ
เออ
มาไปแล้วไปแล้ว
ล่างซ้ายซ้าย
ล่างซ้ายซ้ายฝั่งด็อก
ขอมิดิเกตหน่อย
มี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 
ครับมีว่า
no problem
เตรียมตัวข้ามนะ
มีอยู่
ข้าม
ข้ามครับ
โอเคโอเค
เลดไวต่อเลดไวต่อ
เดี๋ยวดีมาเข้าให้
มีแอดโด เจ็บครับ เปิดบัฟมานะ
สองนาที
ไม่ได้เตรียมสามดาบแล้ว โอ้ยเหี้ยวับ
ไปแล้วกลับ
ไปไปกลับเนาะ
ไป
รอบนี้ ดี พี เอส ต่อยนะดี
กลับกลับกลับ
พี เอส ดี พี เอส ต่อย ดี พี เอส ต่อย
ผมอยู่รอนะทับซ้ายสุด
ดีเพสอยู่แบงค์ไม่รีไว้นะ
ยืน position รอเลย นั่งแตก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  speed speed เห็นโซ่ไหมเห็นโซ่ไหมไอ้นัดเข้าไปอีก
สวย
นั่งแตกนั่งแตกไม่แตกอันนี้ไม่แตกอันนี้ไม่แตก
แชร์แชร์
กดละ
นั่งแตกนั่งแตกไปด้านนู้นไปด้านนู้นไม่ต้องลากไม่ต้องลาก แตกแตกแตกหันหันหัน
เร็ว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 
หัน
แทงคิวไหนแทงคิวไหน
อุ้ยโอ้โหเกือบเกือบเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปให้เดี๋ยววิ่งไปให้โอเค
โอเคเดี๋ยวชุบคนจุบัง
ชุบบนชุบบนชุบบน
ไม่แตก
ไม่แตกไม่
ระวังนะ
อันนี้แชร์อันนี้แชร์นี่ได้ได้
ไอ้นี่ละไอ้นี่ไอ้ไอ้โดโดโดละโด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 
แทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์แล้วทุกคนมองเอแล้วทุกคนมองเอ มองเอไว้มองเอไว้มันเดี๋ยวมันจะรีวีเด้งต่อ
ขวาล่าง
ซ้ายบนขวาล่างซ้ายบนขวาล่างเออ
สองนาทีวะ
โอ้
ผมดึงแฟงไอ้ผมดึงมาฮิโร่ผมดึง
ไม่ต้อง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 
โอ้โหไม่เสร็จอ่ะ sorry พี่
ตัดเส้นนะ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 
เต้นเต้น
รวมกันรวมกัน ไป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 
เฮ้ยแชร์อะแชร์กูอะ
วันหนึ่งวันหนึ่งพี่วันหนึ่ง
อมตะ
killer ไปตัดเส้นนะ
เดี๋ยวไปยิง
เออ
ที่อะไรคือไอ้สัตว์คนนี้มันเป็น
แอล บี เลย แอล บี เลย แอล บี เลย
ไอเจ
แอล บี ถ้าไม่ตายทุกคนตามผมมา นี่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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นี่นี่ตรงเนี้ยง่าย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ย ตรงโซ่เท่านั้นอย่าอย่าล้ำอย่าล้ำไปขวาอย่าล้ำไปขวาตรงโซ่นั้น โซ่นั้นแล้วก็เดินขึ้นก็จบแล้วยากอะไร อ่ะเราก็เดินเข้าเดินเข้า
พี่ไผ่พี่ไผ่
ดูดาบเลยนะ
พอมันพ้นกลางบอสอ่ะเราค่อยเข้า เออ เห็นไหม เกมมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ
เจเจไหล
เดี๋ยวนะไอ้ไหลไหลต่างหูไหลหนึ่งกับสามเจสองกับสี่